สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาพามาดูบรรยากาศของ ตลาดเนาะ ว่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้าง เราดูของแปลกของใหม่กันวันนี้นะคะทุกคน ไปดูกับสาเลยว่าบรรยากาศประมาณไหนนะคะ Let's go บรรยากาศเช้าๆทั่วไปของตลาดเช้านะคะทุกคน อากาศหมองหรือกล้องหมองแล้วนี่ กล้องมอง กล้องหมอง เช็ดกล้องมันก็ใสกิ๊กค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูบรรยากาศตลาดเช้ากันนะคะทุกคน เอาฝั่งนี้กันวันนี้เอาฝั่งนี้ อะไรอะ
เขามี เขามีเอาไหมคะ
ก็ผีก็มี ขอถ่ายงานก่อน ขนมสวยๆ เน้นของสวยของงามนะวันนี้ เน้นขนม เน้นพวกนี้ นี่แม่ค้า ขายพวก พวก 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 เปียกปูนกะทิสด ขายพวก วุ้น
ไปเนี่ยจะไป
สีสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย นี่ผลไม้ ผลไม้ ป้า เอาแม่ค้าไปไหนหมดแล้วนี่ น่ารักป่ะ ได้ ไม่ ฉัน ฉันพาเธอไปเที่ยวทั่วโลก ใครจะไปทั่วโลกยกมือ อืม นี่ขายผักหน้าตาหลวง บรรยากาศของตลาด
สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ
นั่น
ตลาดเช้าสะพานยูง
ค่ะ
มีทุกอย่าง
โปรโมทได้เลยนะคะ
อ่ามีทุกอย่างค่ะ
นี่ก็เป็น เป็นเขาขายพวก พวก พวกขนม พวกของสำเร็จรูปนะ พวก
อันนี้ใส่บาตรจ้า อันนี้ข้าวใส่บาตร
เอาไหนอัน ไหนยกให้ดูที่
อันนี้ข้าวใส่บาตรค่ะ
ชุดเท่าไหร่คะพี่
อ่า มีดอกไม้ด้วยเนี่ยค่ะ
เออ ชุดเท่าไหร่
ชุดละสามสิบห้าบาท
เออ ใช่ มันสะดวก เข้ามาใส่บาตรนี่
สะดวก
มัน มัน มันสะดวกมากอะจ้ะ
ข้าวแพ็คก็มีนะจ๊ะ แพ็คละสามสิบบาท
อ๋อ ใช่
ขนมหวานก็มีค่ะ
ขนมนมเนยเยอะแยะ
เม็ดกระหยูก็มีนะคะ
เออ เดี๋ยวจะไปถ่ายแม่กาอยู่ให้ พี่พี่ไปไปไปรีบไอ้นู้นเม็ดกาอยู่เลยไป ขนม
โอ้ยน่ารักจุงเบย อันนี้ข้าวต้มมัดค่ะอร่อยค่ะ ข้างในมีถั่วดำด้วยนะจ๊ะ
ง่าย จ้า
อันนี้เม็ดกาหยูค่ะ
ของขึ้นชื่อของระนองนะคะตัวนี้ใช่ไหมพี่
ระนองค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือคือพี่เอามาใกล้ๆ
พี่คะ
ไอตัวนี้ของขึ้นชื่อของระนองนะคะ เม็ดกาหยู กาหยูหวานทานน้ำแร่มุกแท้เมืองระนองของขึ้นชื่อจ้า อันนี้คือของขึ้นชื่อนะคะ จะเป็นจะเป็นขนมเป็นข้าวกล่องเป็นอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ ลูกค้าก็จะเยอะเช้าเช้าก็จะซื้อใส่บาตรกันเนาะ พี่คนนี้เขาเขาก็ให้ความร่วมมือดีมากเขารู้ว่าประมาณไหน ข้ามไปถ่ายกะหรี่ปั๊บก่อนนะคะ พ่อค้าขาวันนี้มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับมาแล้ว
เธอเธอยืนยืนใกล้ขนมเธอเลยนะคะ
เออ
เธอ present ขนมเธอได้เลย
เออได้เลยครับ
นั่น
ครับ
ของของกะหรี่ปั๊บเจ้านี้เขาอร่อยนะใครใครใครเป็นคนทำเธอทำเองหรือคุณศรี
ครับ เอาเอาทำเองครับ
โอ้เก่งเนาะ
คุณสีไม่ได้ทำ
ผู้ชายทำทำทำกะหรี่ปั๊บเองอะแต่ของเขาอร่อยนะไส้อร่อยแป้งอร่อยจ้ะขึ้นชื่ออะขึ้นชื่อ
ครับ
บอกพิกัดสิ
โอเค ครับตลาดเช้าสะพานยูงครับทุกวันนะหยุดวันจันทร์วันเดียว
ตลาดเช้าสะพานยูงระนองนะคะ
ครับผม
ใครมาตลาดเช้าสะพานยูงมาแวะได้นะคะทุกคน
ครับครับ
กะหรี่ปั๊บเจ้านี้จำหน้า อ่าพ่อค้าหล่อๆไว้
ไอ้ยา
ต้องหน้าหล่อนะถึงจะอร่อย <laughs>
เออ อร่อย <laughs> โอเคขอบคุณมากเลย
กะหรี่ปั๊บอร่อยจริงหน้าสามได้แกล้งบอกนะของเขาอร่อยจริงๆนะ ดูน้ำมันสิ น้ำมันไม่มีดำจ้ะ
ถั่ว
เดี๋ยวเราไปแลไอ้นู้นไง แม่ค้าหยุดหมดเราว่าจะถ่าย
แต่แป้งเองไม่ได้อะ
ไม่ได้แพงเอง ไปดูไอ้นู้นนี่ย่านนี้จริงๆเนี่ยแตงโมมาเป็นรถๆอย่างนั้นเลยนะ นั่นแตงโม ฝั่งนี้จะเงียบจ้ะฝั่งนี้สาไม่เคยถ่ายนะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์อะคนจะเยอะคนจะเยอะ เราไปดูรถ food truck food truck เรียกยากนะ food truck ที่จริงเอาเรียกเป็นรถรถขายของดีกว่านะ food truck ของระนองก็มีนะคะทุกคน นี่ไง คันแรกของระนองนะคะเขาขายมาหลายปีแล้วจ้า สวัสดีค่ะเจ้าของแผงรถฟู้ดครัสน้ำไว้สวยๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ รถ เขาเรียกว่ารถฟู้ดทรัคนะ เราเรียกว่ารถขายของดีกว่านะเราสะดวกขายอะไรบ้าง
มีชา มีกาแฟ มี
เขาเรียกเขาเรียกร้านร้านอะไรนี่
ร้านชาต้นม่วงค่ะ
ร้านชาต้นม่วงนะภาษาใต้เขาเรียกกันสั้นๆเจ้านี้ขึ้นชื่อนะเด้อของเขาขายดี แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้นะเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นี่คือเจ้าของแผง รถฟู้ดทรัคระนองเนาะขึ้นทางไหนทางฝั่งนู้นใช่ไหม
ทางฝั่งนู้นค่ะ
นี่นี่นี่เป็นเป็นเป็นความคิดของเขาเองนะ ทำรถคันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะความคิดเองค่ะ
ใช่เขาเขาเขาสามารถเขาเขาเขาทำมาหลายปีแล้วเขาทำมาหลายปีแล้ว คือว่าเขาออกแบบเองอะฉันต้องการอย่างนี้เขาก็ไปบอกช่างมา มาทำอะ รถฟู้ดทรัคขายกาแฟ อ๋อมีพ่อค้านั่งอยู่ด้วยเนี่ยข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ นี่มีที่เก็บน้องเก็บน้ำได้หมด
ค่ะ
ไฟเอามาจากไหน
ไฟมีแสงแสงโซล่าเซลล์ข้างบนค่ะ
อ๋อติดโซลาร์เซลล์ข้างบน
ค่ะ
อ๋อโซลาร์เซลล์ใหญ่
โอ้
แผงใหญ่นั้นเลยใช่ไหม
ค่ะข้างบนอันนี้ข้างบนนี่เป็นถังน้ำค่ะ
อืม ที่เก็บน้ำอยู่ข้างบนนะเธอ
ที่เป็นน้ำอยู่ข้างบน
ไหนขึ้นไปดูดิ มารีวิวรถฟู้ดทรัคกันวันนี้ ปิดเที่ยง นี่ที่เก็บน้ำ
นี่ที่เก็บน้ำนี่ที่เก็บน้ำค่ะเป็นถังเก็บน้ำ
ไหน อ๋อนี่ที่เก็บน้ำก็ไว้บนหลังคาเลยเธอติดไว้บนหลังคาเลยที่เก็บน้ำเก็บได้เก็บได้กี่ถังนี่
ค่ะถังน้ำค่ะ สามถังค่ะ
สามถังน้ำเนาะ
สามถังน้ำ
ใส่น้ำไว้ในนี้ ไฟไฟที่ใช้ในร้านก็ใช้แบบโซลาร์เซลล์อะโซลาร์เซลล์ติดบนหลังคา เนี่ยจะขายพวกกาแฟพวกนมเย็นพวกประเภทน้ำอ่ะประเภทน้ำร้อนน้ำเย็นเนาะ ขายดีเจ้านี้ขายดี เขาเรียกกาแฟต้นม่วง เมื่อก่อนขายดีมากเนาะ
สวัสดีค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจรู้ๆกันอยู่ใช่ไหม
สวัสดี
คนขายมันเยอะ เนี่ยเขาเรียกว่าร้านเคลื่อนที่อ่ะ ของขลังก็มีนะคะ ของขลังเต็มรถค่ะ ของขลังของขลังเยอะมาก คันแรกของระนองไหม
คันคันที่สองค่ะ
คันที่สองของจังหวัดระนอง รถฟู้ดทรัคคันนี้แต่เดี๋ยวนี้มันเยอะนะต่างจังหวัดอะไรก็เยอะสาเห็นเยอะแล้วล่ะ แต่คันนี้ออกมาใหม่ๆหวือหวาเลยอะจ้ะ เขาทำขายน้ำพวกกาแฟพวกอะไรพวกนี้จ้ะ รถฟู้ดทรัค กาแฟ เนี่ยเขาติดราคาหมดนะ เยอะแยะ ขายของแปลกบ้าง
เนี่ย เอากาแฟร้อน
ลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ามาสั่ง ขึ้นเอาเอาเอาทำได้เลยจ้ะทำได้เลย ขึ้นเลยเธอขึ้นทำเลย ข้าวไว้ แม่ค้าส่ง ฟู้ดทรัคคันคันที่สองของระนอง เขาเรียกร้านเคลื่อนที่นะ ไปตรงไหนก็ได้ รถอย่างนี้มันสะดวก ไปตรงไหนก็ได้ อยากไปขายตรงไหนก็ได้ ขับมาตอนเช้ามาจอด มะนาวมาเป็นรถเลยค่ะ มะนาวโลละยี่สิบ มะนาวโลละยี่สิบอะ ถูกมาก ข้าวยำ ปลา
ปลาสดๆจ้า
เยอะ
สดเหมือนแม่ค้าว่ะ
สวยๆงามเลยจ้า
ปลาสด ขนมมี ข้าวเหนียวหน้า หมูย่าง ของกินอ่ะ ของครับ พ่อโลก มะม่วง พ่อค้ามะม่วงโนโมพ่อพ่อพ่อค้ามะม่วงแอบ <laughs> รู้จักกันหมดเลยค่ะตลาดเนี้ย
ได้ได้ครับผมเฟซเลย
<laughs> พ่อค้ามะม่วง เฟซเข้ามาลงกันไม่แล้ว
ไปมาอุดหนุนได้นะ
ได้ค่ะมะม่วงก็หวาน
ใช่เข้าหาเงิน
เป็นตางนะ อันละสิบบาท ขนมพวกนี้อันละสิบบาทถือว่าถูกมากเลยนะ เจ้านี้กระเพาะปลาขนมจีบ เจ้านี้อร่อยจ้ะสากินบ่อยมาก ดูขนมจีบก็ดิความอร่อย กินบ่อยมาก กระเพาะปลาคือต้องเจ้านี้จ้า ตลาดเช้าสะพานยูงอยู่สี่แยกเลยจ้ะ อยู่สี่แยกสะพานยูง ก็จะตักกระเพาะปลา ตักโชว์เลยไหมคะ สวยๆ งามๆ ถุงละสามสิบห้าใช่ไหม
ค่ะ
ถุงละสามสิบห้าบาท ของแท้นะกระเพาะปลาละนองอ่ะ ไม่มีเทียมจ้ะ อร่อย เจ้านี้สากินบ่อยมาก มาฝั่งนี้ข้าวต้ม ขนมถั่วห่อหมก ผักเลี้ยง
ซื้อมาได้ซื้อมาได้
ผักเลี้ยงเยอะ ช่วงนี้ผักเลี้ยงเยอะมาก นี่เจ้านี้ของใส่บาตร ตาล่วง ผ่าตาล่วงเที่ยวโทโหลไปไหมตาล่วง เงินแสน ปลาต้องโก ดอกไม้สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นะ แต่สาคงไม่ได้ส่งหรอกสิบสี่กุมภา ปลาต้องโก เจ้าอร่อยของสะพานยูงนะคะทุกคน ขายดีมากค่ะ นี่ก็ข้าวเหนียวหมูเจ้าอร่อย ลูกค้าเยอะจ้ะ ลูกค้าเยอะขายถูก ลูกค้าเลยติด ขายถูกมาก ขายถูกมากอ่ะ ขายถูกมากๆ มีหน้าหมูฝอย หมูชาววัง หมูชาววังไม่รู้จักแบบไหน
ทอดซอสค่ะ
นี่หมูชาววัง นี่หมูกระเทียม นี่หมูเด็ดเดียว นี่หมูหมูแหนมนี่อร่อยมาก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  อันนั้นหมูอะไรเธอ
หมูหวานค่ะ
หมูหวาน หลายหน้าหลายหน้าเขาขายเยอะมาก นั่นหมูแดดเดียว หมูหมูแหนม
แหนมครับ
น่ากินน้ำลายไหลจอกเลยจ้ะ นี่ของขายทั่วไปนะพวกเซ็ตก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องรีวิวนะ ค่ะรีวิวของกินเป็นหลักก็แล้วกันวันนี้ เจ้านี้ก็หมู อยู่มุมติดกับสาเนี่ย มีหมูมีน้ำเต้าหู้ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ของของพี่มีหมูฝอย
มีฝอยหมูทอดกระเทียม
หมูทอดกระเทียมสองหน้าจ้า ก็พอขายได้ ไอ้นี้พวกขนม ขนมสดนะเขามาทำตรงนี้เลยจ้า มันก็มี ไอ้นี้
จะไม่รอด
ไอ้นี้วุ้นสีสวยสวยงามงาม ไอ้นี้เปียกปูนหน้ากะทิใช่ไหม
ใช่ค่ะ เปียกปูนใบเตย
เปียกปูนหน้ากะทิเปียกปูนใบเตย
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนและไอ้นี้
ตะตะโก้เผือก
ตะโก้เผือกอร่อย
อันนั้นวุ้นมันม่วงค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก อร่อย สากินจนน้ำหนักขึ้นนะเพราะมันอยู่ใกล้ด้วย นี่วุ้นมันม่วงดูสีดิ
แล้วก็ขนมปังอบไอน้ำ
ของอร่อยเอาของอร่อยมาฝากอ๋อ ของตลาดเช้าสะพานยูงของสวยของของสวยๆก็มีไม่ใช่ว่ามีแต่ขี้เหร่ มาดูบรรยากาศกันนะคะขอจบไลฟ์แค่ขอขอขอจบขอจบขอจบแค่นี้นะจ๊ะขอบคุณทุกเลยบรรยากาศตลาดเช้าจ้ะแต่ให้ดูอีกมุมที่สามไม่เคยให้ดูเนาะ บรรยากาศตลาดเช้าสะพานยูงนะคะทุกคนระนองระนองสู้สู้จ้า